คุณฟังครับ คุณฟังคงพอจะรู้จักเรื่องราวของเซอร์ริชาร์ด แบรนสัน ผู้ก่อตั้ง Virgin Group ที่ปัจจุบันมีบริษัทในเครือกว่า สี่ร้อย บริษัท ที่เรียกได้ว่าเขานั้นเป็นชายผู้ร่ำรวยที่ประสบความสำเร็จ เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้ครับอาหารสมอง หกโมงเย็นกับ The BookTeller ได้นำเอาเคล็ดลับที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จอันยิ่งใหญ่เหล่านี้ครับ เคล็ดลับที่เป็นนิสัยติดตัวของ Richard Branson ที่ไม่ว่าเขาจะอยู่ที่ใดครับ เขาจะทำสิ่งนี้อยู่เสมอ ขาดมันไปไม่ได้เลยทีเดียว สิ่งที่ว่านี้ก็คือ การจดโน้ตครับ ใช่แล้วครับ การจดบันทึกโน้ตธรรมดาธรรมดานี่แหละครับ เขาได้บอกเอาไว้ในเว็บไซต์ virgin dot com ของเขาว่า เมื่อใดก็ตามที่เขามีโอกาสได้พูดคุยสนทนากับใครได้ฟังใครพูดนะครับ เขาจะพยายามจดประเด็นที่เขาสนใจ หรือประเด็นที่ทำให้เขาครุ่นคิดเอาไว้ครับ หลังจากนั้นครับเขาก็ย้อนกลับมาดูบันทึกเหล่านี้ที่เขาจดเอาไว้ และเอามันไปปรับใช้ในชีวิตจริงหรือธุรกิจของเขา และที่สำคัญครับคุณฟังครับ บันทึกที่เขาได้จดเอาไว้เหล่านี้ มักจะเป็นข้อมูลหลักของคอนเทนต์ต่างๆ ที่เขาโพสต์บนบล็อกหรือในโซเชียลมีเดียของเขาเองด้วย ซึ่งตามประสบการณ์ของเขาแล้วนะครับ เขาก็ยืนยันครับว่า คนที่มีประสิทธิภาพที่สุดหลายคนที่เขาได้รู้จักในชีวิตนี้ เป็นคนที่มีนิสัยชอบจดบันทึกอยู่เสมอ แต่คนเราหลายคนก็ยังคงไม่ได้มองเห็นคุณค่าของการจดบันทึกเล็กๆเหล่านี้ครับ เราอาจจะเชื่อว่าตัวเราเองสามารถเก็บความคิดที่ดีไว้ได้ โอ้ยมันจะจำได้นะ ขี้เกียจจดไม่ต้องไปจดหรอก แต่วันๆครับคุณฟังครับ เราก็มีอะไรอยู่ในหัวเยอะแยะมากมายใช่ไหมครับ แม้แต่ริชาร์ด แบรนสันเองที่เป็นระดับผู้ประกอบการระดับโลก ความสามารถเก่งกาจขนาดนั้นครับ เขาก็ยังยอมรับนะครับว่าเขามักลืมสิ่งต่างๆ ก่อนที่เขาจะออกจากห้องไปเสียด้วยซ้ำครับ แบรนสันกล่าวว่าไม่ว่าแนวคิดของเราจะเล็กหรือใหญ่เรียบง่ายหรือซับซ้อนแค่ไหน เราควรจดบันทึกเอาไว้ครับ แต่อย่าแค่จดบันทึกเพื่อบันทึกเอาไว้อย่างเดียวนะครับ ให้เราเอาสิ่งที่เราจดนั้นมาทบทวนความคิดของเราด้วยครับ บางครั้งมันอาจจะนำไปสู่การปฏิบัติที่ทำได้จริง และส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงในชีวิตของเราได้ แล้วการจดบันทึกแบบไหนวิธีไหนมันจะดีกว่ากันล่ะครับคุณฟังครับ แต่สำหรับริชาร์ด แบรนสันครับ เขาบอกว่าเขาไม่เกี่ยงครับ ว่าเราจะจดลงในแท็บเล็ตลงในโทรศัพท์หรืออุปกรณ์อะไรของเราก็แล้วแต่ ขอแค่ให้เราจดมันเอาไว้ได้บันทึกความคิดบันทึกไอเดียของเราเอาไว้ มันก็ดีมากๆแล้วครับ แต่ที่เขาเป็นแฟนตัวยงและก็แนะนำมากๆก็คงจะหนีไม่พ้นการจดด้วยปากกาบนสมุดโน้ตเล็กๆของเขาครับ ซึ่งโดยส่วนตัวของเขาแล้วนะครับ เขาจะมีสมุดบันทึกเล่มเล็กๆที่ซุกอยู่ในกระเป๋าหลังของเขา และเขาก็ไม่สนใจแหละครับว่าจะจดมันได้สวยงามไหม ลายมือสวยไหม เขาเห็นคุณค่าในการเขียนด้วยลายมือของเขาเองครับ มันสามารถทำให้เขาจดจำรายละเอียดได้มากกว่า คิดได้มากกว่า บางทีหากเขาไม่มีสมุดครับ เขาก็เอาเศษกระดาษอะไรก็ได้อยู่แถวนั้นนะครับ มาจดไอเดียดีๆเอาไว้กันลืมนะครับ เขาบอกว่า Virgin Group อาจจะไม่มีวันที่ยิ่งใหญ่ได้เลย หากไม่มีเหล่ากระดาษโน้ตเล็กๆเหล่านี้ครับ และมีอยู่ครั้งหนึ่งครับที่เขาจัดงาน Virgin Unite ที่เป็นการนำเอานักเรียนจากสถาบันต่างๆมาถกไอเดียดีๆจุดประกายความคิดกัน เขาก็ได้พบกับเด็กสาวคนหนึ่งครับที่ชื่อว่าทาเทียนา เธอได้แสดงไอเดียสุดบรรเจิดออกมาครับ Richard Branson ถึงกับอึ้งและก็ประทับใจในความฉลาดและไอเดียของเธอมากๆ หลังจากนั้นครับตอนพักกลางวัน เขาก็เข้าไปหาเธอพูดคุยกันทำความรู้จักกัน และก็ขอยืมสมุดโน้ตที่เธอถือติดตัวมาด้วย แล้วเขียนลงไปว่า ไม่ว่าเราจะคิดอะไรได้ จงจดบันทึกเอาไว้เสมอ จดบันทึกไอเดียดีๆของหนูเอาไว้ ถ้าหนูไม่จดมันเอาไว้ สักวันหนึ่ง เราอาจจะลืมไอเดียดีๆนี้ไปตลอดกาลได้ ในเรื่องของการจดบันทึกครับคุณฟังครับ ทำไมคนที่ประสบความสำเร็จหลายคนถึงมองว่าการจดบันทึกด้วยมือจึงดีกว่าการใช้แป้นพิมพ์หรืออุปกรณ์ไฮเทคทั้งหลาย มีงานวิจัยครับที่ได้ชี้ให้เราเห็นว่าการใช้แล็ปท็อปเพื่อจดบันทึกหรือการพิมพ์อะไรต่างๆนะครับ จะส่งผลให้การประมวลผลของเราทำงานได้ไม่ดีเท่ากับการจดด้วยมือครับ สมองคนเรามักจดจำข้อมูลแนวความคิดได้ดีเมื่อเราจดบันทึกด้วยปากกาและกระดาษครับ การเขียนด้วยลายมือเกี่ยวกับความคิดของเรา มันจะส่งสัญญาณไปยังสมองว่าเนื้อหานี้มีความสำคัญมากๆ การจดบันทึกด้วยมือยังช่วยเพิ่มความจำของเราด้วยนะครับ เนื่องจากการใช้มือเนี่ยเป็นกระบวนการที่ทำได้ช้ากว่าการพิมพ์ เราจึงต้องฟังอะไรก็ตามอย่างระมัดระวังมากขึ้น คิดอย่างระมัดระวังมากขึ้น จดอย่างตั้งใจและจดจ่อกับมันมากขึ้นครับ แน่นอนครับว่าการจดบันทึกจะไม่มีความสำคัญเลย ถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระ ใครที่ไม่ชอบจดบันทึกนะครับ ก็ลองปรับเปลี่ยนนิสัยทีละเล็กทีละน้อย จดบันทึกประจำวันในสิ่งที่เราชอบก็ได้ ใช้บันทึกของเราเพื่อพัฒนาแนวคิดแก้ปัญหา และสร้างเป้าหมายในชีวิตให้กับตัวเองครับ Richard Branson ชี้เห็นว่าความสำเร็จของ Virgin Atlantic อยู่ในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่เขาสั่งสมมันมา และส่วนใหญ่ครับก็ได้จากแนวความคิดที่สะท้อนจากการจดบันทึกของเขานั่นเองครับ ในแต่ละวันเราอาจจะเรียนรู้ข้อมูลอย่างมหาศาลอยู่แล้วใช่ไหมครับ และการจดบันทึกคือหนึ่งวิธีที่จะช่วยให้เรานั้นได้นำความรู้และข้อมูลเหล่านั้นส่งออกมาให้เราได้ทบทวนและนำไปปฏิบัติได้จริงอย่างเป็นรูปเป็นร่างครับ ผมคนหนึ่งครับเป็นคนที่ชอบมีสมุดบันทึกเล่มเล็กๆ กับปากกาดำพกติดตัวเอาไว้เสมอ แล้วคุณฟังล่ะครับ ชอบจดบันทึกกันด้วยวิธีไหน ขอบคุณที่ติดตาม The BookTeller ครับ พบกับสาระดีๆจากบทความและหนังสือน่าอ่านได้เป็นประจำ พบกันในครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ